เอกอีเอกเอก เช้าแล้วนะคะ ดกสิ กำลังพากันมาเก็บผัก ทำถั่วฝักยาว ผัดหมู ค่ะ ไปเดินไปได้ค่ะแม่ นี่ไก่ค่ะ ไก่ ไก่ค่ะ ไก่ อุ้ย ฟักทอง ฟักเขียว มันฟักอะไรเนี่ย เช้าแล้วมาเก็บผักกัน นี่ อ้ายแม่ง เช้าแล้วมาเก็บผักกัน เช้าแล้ว ว้าว เช้าแล้วมาเก็บผักกันตั้งหลายลูก เราไม่ใช่ลิสคุย แต่เราคือ คนสวยประจำถิ่น <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน เรามาดู หลังบ้านค่ะ สวยมากเลย หลังบ้านสวยมากเลย หลังบ้านปลูกผักได้ นี่ค่ะ ปลูกผักได้หลังบ้าน ถั่วฝักยาวเยอะเลย เรามาดูนางเอกของเรากำลังเก็บผักอยู่ ลิซิควีของเรากำลังเก็บผักอยู่ อย่างนี้เรียกถั่วอะไรอ่ะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ มันไม่เหมือนกันถั่ว
คล้ายๆถั่วแปบอ่ะ
เออ ใช่
แต่ว่า
มันไปผัดหมูได้เนาะ
ได้ ได้ ที่เรากินเหมือนถั่วลันเตาอ่ะ
เออ คล้ายๆ ไปข้างหน้าเลยพี่ ข้างหน้าเยอะ มันมีถั่วฝักยาวด้วยนะ มันปนกันอยู่ นี่นะคะ สาวชาวดอยของเราชื่อลิซิควี <laughs> ชื่อลิเดีย กำลังเก็บผัก
อาจารย์ วันนี้ไปกินข้าวที่บ้านอาจารย์นู่นไหม
อาจารย์พีรมนเหรอ ทำกินเอง
อ๋อ ทำกินเองใช่ไหม
ไม่ได้สั่งอาจารย์
อ๋อ
กำลังเก็บถั่วอยู่
ครับ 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 ได้
เก็บถั่ว
เก็บทำกินได้เลย เนื้ออะไรก็มีนะ
ใช่ ใช่ ทำกินเอง โอเค สวยงามมากค่ะ
นี่ นี่
โอ้โห ว้าว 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 สุดยอดเลย
บ้านเรานั่นน่ะ
ใช่ สุดยอดเลย พี่ลิเดียของเรา
มันเป็น
กำลังเก็บถั่ว อันนี้ฝักยาวๆก็มี เนี่ย อันนี้ถั่วฝักยาวใช่ไหมแบบเนี้ย มันปนกันปะ ปนกันเนาะ
อ่ะ น่าจะอร่อยค่ะ
ใช่ เออ ไปดูไป มันคือ
นี่ดอกมัน
มันคือถั่วหวานป่ะแม่ แม่จ๋า มันคือถั่วหวานไหม มันคือถั่วหวานไหม หรือมันคือถั่วฝักยาว
อันนี้ก็อร่อยนะ
ใช่ อร่อย นั่นแหละเก็บแล้วเมื่อกี้ ดกมากเลย นี่ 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 โอ้โห ดกมากเลย เขาปลูกตามเนินเขา
ไม่ได้เหรอ
ข้างล่างแม่ปลูกมะเขือเหรอ
มะเขือใช่
ปลูกมะเขือ แม่ไม่ต้องลงไป เดี๋ยวลื่น เนินเขาค่ะ ปลูกตาม
ให้นะ
แนวเขา อ๋อ ดูดินางเอกของเรา คุณแม่นายแฮ สาวน้อยชาวดอยของเราเก็บผักนะคะ ชื่อแม่นาแฮ นี่แม่เก็บเองเลย ปลูกเองเก็บเอง เดี๋ยวเหลือเราไปทำผัดที่ศูนย์สร้างใหม่เนาะ แม่ระวังหน่อย มันเริ่มมีเพลี้ยแล้ว มันเริ่มมีตัวเล็กๆ แล้วแม่
สวนก็มีค่ะ
ใช่ ในสวนก็มี อ๋อ ข้างล่างในสวนก็เยอะ
เออ
เดี๋ยวเขาล้มหมูวันนี้ ทำหมูหัน ทำหมูย่าง
มีที่นู่น อะไรก็มีที่นู่น เนื้อ
ก็มี เมียก็มี
ที่นู่น
เขาล้มหมูหนึ่งตัววันนี้ทำไอ้นั่น
คุณซาร่าพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเราตำแล้วเรา
ใช่ ไม่ แต่มันต้องเก็บแล้ว เพราะไอ้แมงมันอยู่ มันไม่ได้ฉีดยาไง เพราะเนี่ย พอมันไม่ฉีดยาแมงมันอยู่ แมงมันอยู่ เราต้องเอาไปกินก่อน
ใช่ ใช่
ก่อนที่แมงจะกิน
ใช่ ไม่ฉีดยา อ๋อ อะไรนะ ดีนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกินก่อนแมง <laughs> ขอบคุณแม่ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณแม่นะคะ มันใหญ่แล้ว นั่นแหละ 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 อ่ะ นี่นะคะ สาวลิสควีของเรา
ให้นะ
ใช่ สาวน้อยลิสควีของเรา ผู้โด่งดังไปทั่วโลก วิวหลังบ้านสวยงามมาก